สวัสดีค่ะทุกคน พบกับการดูดวงนะคะด้วยไพ่ยิปซี เป็นการดูดวงประจำเดือนมกราคม 2564 นะคะ จะเป็นการเปิดไพ่ยิปซีจำนวน 5 ใบนะคะ ก็จะทำนายตลอดเดือนมกราคม 2564 สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ราศีสิงห์ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะคะ ก็จะทำนายในเรื่องของการงาน การเรียน การเงิน ความรัก สุขภาพนะคะ สีเสริมดวง รวมถึงการทำบุญเสริมดวงด้วยนะคะ เราจะมาเปิดไพ่กันนะคะจำนวน 5 ใบนะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ใบแรก แต่การเงินดูแล้วจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โอเค ความรักก็ดูโอเคอยู่นะคะ มาถึงเรื่องแรกนะคะ เรื่องการงานนะคะ การงานช่วงนี้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ มีโอกาสเติบโตในสายงาน มีภาระหน้าที่ที่มากขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ การที่เราทำงานหนักขยันทำงานเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านมองเห็นอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะคะ ถ้าเป็นงานติดต่อกับทางต่างประเทศเนี่ย โดดเด่นมากเลยนะคะ มีเกณฑ์การเดินทางไปติดต่องานนอกสถานที่ ส่วนโปรเจกต์งานนะคะ ที่หวังไว้ที่เราเจรจาไว้เนี่ย ก็จะได้อย่างที่หวังไว้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ The Emperor นะคะ จะเกี่ยวกับต่างประเทศค่อนข้างดีนะคะ ในเรื่องของการเรียน ก็ไปได้สวยนะคะ ไปได้สวยเลยทีเดียวนะคะ คุณกำลังมีความสุขนะคะ กับการเรียน กำลังแบบตั้งใจเรียนมากเลยนะคะ ผลการเรียนก็จึงออกมาดีด้วยนะคะ มีโอกาสได้เรียนพิเศษ ได้เรียนรู้วิชาใหม่ๆนะคะ เป็นการเสริมเพิ่มความรู้จากการเรียนประจำของเรานะคะ มาเรื่องการเงินนะคะ มีเกณฑ์การเสียเงินแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะ ทำให้ไอ้ที่แผนไว้ก่อนหน้าเนี่ย ที่มันวางแผนไว้เนี่ย เกิดความผิดพลาดได้นะคะ มันจะมีค่าใช้จ่ายที่แบบว่ามาแบบไม่คาดฝันน่ะ มีเกณฑ์การเสียเงินจากการเดินทางนะคะ คือจะเป็นช่วงเดือนที่แบบใช้เงินเยอะมากอ่ะ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ อะไรที่แบบว่าควรซื้อก็ซื้อ อันไหนไม่ควรซื้อก็อย่าซื้อนะคะ คิดให้เยอะก่อนที่จะซื้ออะไรมานะคะ เคยไหมคะแบบว่าซื้อไปแล้วพอเอากลับมาบ้านเนี่ยรู้สึกเสียดายเงินที่จ่ายไปอ่ะ อาจารย์ก็เคยเป็นนะ บางทีมันเกิดกิเลสอะความอยากได้ ถ้าไม่ซื้อแล้วก็กลับมาคิดอยู่นั่นแหละว่าเราอยากได้นะ อยากได้นะ พออีกวันหนึ่งไปซื้อ พอไปซื้อกลับมามันก็แบบรู้สึกเสียดายเงินน่ะนะคะ เราซื้อของที่มันจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวันจะดีกว่านะคะ เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีนะคะ งานหายากเงินก็หายากด้วยนะคะ ช่วงนี้ต้องรัดเข็มขัดเยอะๆเลยนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนมีแฟนนะคะ มีโอกาสสานสัมพันธ์ สามารถมองได้ถึงอนาคตได้เลยนะคะ มีโอกาสแต่งงานด้วย แฟนช่วยเหลือเราดีมากเลยนะคะ จะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง ก็ประปรายเล็กๆน้อยๆนะคะ เราก็ควรจะลดทิฐิลงบ้างนะคะ อะไรยอมได้ก็ควรจะยอมนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ก็ยังคงต้องโสดต่อไปนะในเดือนนี้ แต่ก็มีคนเข้ามานะ เข้ามาขายขนมจีบบ้างนะคะ แต่มันสำหรับเราเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ไง คบได้พูดได้นะคะ แต่ว่าก็อย่าเพิ่งจริงจังอะไรนะคะ สุขภาพสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ก็จะมีแบบปวดตามข้อปวดกระดูกนะคะ ระวังพวกกล้ามเนื้ออักเสบด้วยนะคะ ระวังพวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นเดินชนโต๊ะเก้าอี้ หกล้มเท้าพลิกอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะราศีสิงห์นี้ก็ค่อนข้างจะซุ่มซ่ามด้วยนะคะ ส่วนสีนะคะ สีเสริมดวงสำหรับชาวราศีสิงห์ จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็สีเหลือง การทำบุญนะคะ เน้นไปที่การถวายหนังสือสวดมนต์นะคะ การถวายหนังสือสวดมนต์เนี่ย เป็นการทำบุญในแบบที่แบบเผยแผ่พระพุทธศาสนาได้อย่างหนึ่งนะคะ ทำให้จะช่วยในเรื่องของการทำเอกสารสัญญาต่างๆเนี่ย ให้มันสามารถบรรลุสำเร็จไม่มีปัญหาอะไรนะคะ แล้วก็ป้องกันในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะสำหรับการทำบุญด้วยการถวายหนังสือสวดมนต์ บริจาคทำบุญสร้างห้องสมุดตามสถานที่ต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้าย ถวายสังฆทานเป็นประจำนะคะ ตามวัดวาอารามต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบการถวายสังฆทานนะคะ แล้วก็ร่วมเวลาไปวัดเนี่ยแล้วก็ร่วมทำบุญทำสังฆทานทุกครั้งก็ดีนะคะ เป็นการเสริมดวงให้เรา ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เจอในเดือนนี้ ก็จะได้เบาบางลง แล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวค่ะของชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับ เดือนมกราคมปี 2564 นะคะ ก็ฟังไว้เป็นวิทยาทานเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเดือนมกราคม 2564 นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามการ ดูดวงนะคะ ประจำเดือนของช่องการดาชาแนลนะคะ ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ